สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามา สาธิตวิธีการห่อบะจ่างนะฮะ นี่ฮะ เครื่องก็จะมีประมาณนี้ มีกุ้งแห้ง มีหมูหมัก แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีไข่เป็ด ไข่เค็มนะครับ ใบจากนี้ต้อง คุมไว้ด้วยผ้าเปียกนะฮะ คุณแม่ คุณแม่มาสาธิตเองเลยวันนี้ เลือกใบจากที่ ไม่แก่มากนะฮะ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่แตกอยู่ในสภาพดีนะ เราซื้อที่ เยาวราชนะฮะ เราก็เลือกที่มียี่ห้อหน่อยก็ได้ นะครับ อย่างอันนี้ใช้ยี่ห้อแพนด้านะ เราก็มาม้วนขึ้นอย่างนี้ อย่าอย่าให้ม้วนแล้วอย่าให้ชายมันเกินออกมา ให้มันเป็นทรงกลวยนะฮะ ใส่ข้าวเหนียวหนึ่งกำมือนะ อัดแล้วก็ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่เห็ด เอาไว้ตรงกลางนะครับ อย่าเอาไว้ด้านนอก หรือจะใส่เผือกเราก็ใส่เอาไว้ตรงกลางเลย กุ้งแห้งนะครับ แล้วก็ปิดด้วยข้าวเหนียว อัดให้แน่นนะ เสร็จแล้วพับใบลงมา บีบด้านข้างนะครับ บีบด้านข้าง มือซ้ายเราบีบด้านข้างให้เข้าทรงนะฮะ เอานิ้วโป้งกดตรงมุมนะฮะ แล้วก็พับลง พับข้างแล้วก็เก็บชาย ตอนผูกเชือกนี่ก็มีมีเทคนิคนะครับ ใช้น้ำใช้เชือกม้วนเสร็จแล้วใช้น้ำหนักตัวดึง ดึงเชือกลงนะฮะอ่าเดี๋ยวใช้น้ำหนักตัวดึง เออเนี่ยอย่างนี้มันจะแน่นนะฮะแล้วก็กดไว้แล้วก็ผูกเป็นปม ตรงนี้ก็อาจจะทำใหม่ๆก็อาจจะเจ็บมือหน่อยนะครับ มันจะต้องใช้ เราจับลูกบะจ่างเนี่ยช่วยกดลงแล้วก็ไม่ใช่ดึงแต่เชือกอย่างเดียวนะ อ่านี่เสร็จอันนี้เดี๋ยวให้ดูมุม อื่นด้วยนะ ถ้าเราห่อดีน้ำก็จะไม่เข้า ถ้าเราห่อดีห่อแน่นนะฮะน้ำไม่เข้า ใบอ่ะสำคัญนะใบจากสำคัญ ใบไผ่เนี่ยสำคัญนะ เลือกเลือกที่ขนาด มันพอดีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียดายนะใบไผ่นี้ เราซื้อเราซื้อมาเผื่อเยอะหน่อย เอามา ต้มแล้วก็แช่นะครับแช่น้ำไว้ เราทำเป็นกลวยนะอย่าให้ชายเกินออกมา ลองดูมุมนี้บ้าง ใส่เครื่องไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะ นะใส่ไข่ ใส่เครื่องเสร็จก็ใส่ข้าวเหนียวเหมือนเดิม เทคนิคสำคัญเนี่ยมันอยู่ตอนที่เราทำกรวยทรงกรวยเนี่ย ให้ดี นะฮะแล้วก็ตอนที่จะพับลง จับมุม จับมุมนะอันนิ้วโป้งกดลงไปด้านข้างนะฮะให้มันเป็นมุม แล้วก็พับลง ถ้าทำใหม่ๆมือมันยังจะไม่คล่องนะอันนี้เก็บชาย ปึ๊บ เก็บปุ๊บก็นิ้วมากดไว้ ปึ๊บอ่า เสร็จแล้วก็ม้วน ดึงลงเนี่ย แต่เวลาเราเราจับบะจ่างนี่ เวลาห่ออย่าใช้มือซ้ายกดแรงหนักๆนะฮะ มันจะทำให้ใบแตก ถ้าใบแตกนี่ก็ อาจจะต้องห่อใหม่เลยทีเดียว นะอย่าให้อย่าใช้ แรงเยอะเกินไป ลองดูอีกครั้งนะครับ ดู มุมสุดท้ายละ ใบจากห่อไว้ อย่าให้แห้งนะครับต้องตอนห่อนี้ต้องใบจากต้อง ต้องเปียกน้ำนะฮะ อย่าให้โดนลมจนแห้ง จริงๆบะจ่างนี่ยากที่สุดเลยก็คือตอนห่อเนี่ยตอนทำเครื่องทำอะไรไม่ยากยากยากตอนห่อเนี่ยแหละ ถ้าห่อไม่ดีก็เรียบร้อย แล้วก็เวลาเราเอาไปต้มนะฮะ เราก็ต้องใช้ น้ำใส่เกลือลงไปนะครับ ในรอบแรกถ้ารอบสองก็เติมน้ำไปไม่ต้องใส่เกลือแล้ว เติมน้ำเพิ่มไปที่มันลดลงไปนะ แล้วตอนใส่ไปน้ำต้องเดือดจัด แล้วเร่งไฟตอนใส่ไป ตอนใส่ปุ๊บเร่งไฟเลยแป๊บหนึ่งปิดฝา เสร็จแล้วก็ หรี่ลงมาแต่ก็ยังอยู่ในไฟแรงนะฮะแต่ตอนใส่ไปนี่ต้องไฟแรงมาก ตอนขึ้นเสร็จแล้วพอต้มไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเราตอนเอาขึ้นเนี่ย ก็จะต้อง ไฟแรง เร่งไฟแล้วก็เอาขึ้นนะ เอามาแขวนไว้ เนี่ย โอเคครับผมก็ลองดูนะ มัดสักร้อยสองร้อยใบก็คงจะ เก่งแล้ว ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอามาฝากใหม่ น้ำมันเหลืองตาใบทอง ยาสามัญประจำบ้าน ควรพกติดตัว ต้องมีติดบ้าน แก้ปวด แก้เมื่อย เคล็ดขัดยอก ปวดหัว ปวดไหล่ ปวดแขน ปวดขา ปวดท้อง นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย ต้องน้ำมันเหลืองตาใบทอง ยายครับ เป็นไงครับ ใช้น้ำมันเหลืองตาใบทอง
ดี
ดีไหมฮะ
ดี
แล้วยายยายใช้ทำอะไรบ้าง
ทา ทาทาดม ทาท้อง แล้วก็ ทาแขน ปวดแขนก็ทาแขนแต่กลางคืนยาติดติดไปแล้ว ต้องทาหน้าอก
อ๋อ จะได้นอนหลับสบายใช่ไหม
ใช่เย็นสบาย
อืม แล้วเป็นไงทาท้องแล้ว
ทาท้องรู้สึกดีแล้วเวลาพูดกับพูดอะไรไหมเนี่ยเผยลมดี
ได้พูด <laughs> แฟนขับลมดีเออ
ใช่ใช่ใช่เออนั่นแหละ
จะได้ไม่อึดอัดใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ดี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 
ส่วนใหญ่คนแก่ก็ใช้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ยายใช้อย่างเงี้ยแหละติดติดแล้วไหนจะติดแล้วล่ะขาดไม่ได้วันนั้นไม่มีเนี่ยก็เหลืออยู่ขวดสุดท้ายที่มาเอาเมื่อกี้อะไรสามขวดอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ไว้โอกาสหน้ามาซื้อใหม่เนาะ
จ้า จ้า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 
ขอบคุณครับ
จ้าจ้า
คุณป้าเป็นไงบ้างครับ ใช้น้ำมันเหลืองแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อดีมากเลยค่ะเนี่ยแก้เวียนหัวเวลาเป็นลมใช้เนี่ยดีมากเนี่ยเหลือแค่เนี้ยจะหมดแล้วเลยต้องมาเอาใหม่
ดีมากเลย
ใช้แล้วเราไม่ผิดหวังค่ะค่ะ
<laughs> ไว้คราวหน้าไว้คราวหน้ามารับใหม่นะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ